ราศีมังกร การเงินของคนราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบไพ่1ใบและรูน1เม็ดครับว่าเป็นอย่างไร โอเค การเงินของคนราศีมังกรนะครับในช่วงราศีพิจิกช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะอึดอัดนิดนึงนะครับให้ระวังปัญหาในเรื่องของการเงินที่ติดขัดการเงินที่ติดลบในช่วงนี้นะครับ การเงินในช่วงนี้เนี่ยให้ระวังว่าจะมีเกณฑ์เสียไปในเรื่องของที่อยู่อาศัยการต่อเติมที่พักการซ่อมแซมบ้านพักครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเสริมดวงสำหรับคนราศีมังกรในเดือนพิจิกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวก่อน เครียดนิดนึงนะครับเขาบอกเลยว่าราศีมังกรในเดือนหน้าเนี่ยพิจิกเนี่ยถือว่าจะมีปัญหาการเงินที่อึดอัดนิดนึงในดวงนี้นะครับเน้นเสริมดวงก็คือว่า ให้ลองทำบุญเกี่ยวในเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียงที่วัด อาจจะเป็นแนวเหมือนกับว่าซื้อน้ำมันสักขวดหนึ่งนะครับไปเติมใส่ตะเกียงที่วัดครับเพื่อเสริมในเรื่องของให้ดวงของเราเนี่ยมีแสงสว่างมีการเงินมีโชคลาภที่ดีเกิดขึ้นครับ